นี่นะครับเมนูวันนี้เราจะมาผัดฉ่าปลาดุกกันนะครับนี่มีส่วนประกอบของเรานะมีปลาดุกกระชาย แล้วก็ พริกแล้วก็ไข่อ่อน เผ็ดไหมเนี่ยใส่อีกไหม
นี่ ตำแหลกไหมไม่ต้องแหลกมาก
ต้องเฮ้ยแต่ก็ต้อง เทเลยความเลย โอ้โห
ไฟแรงมาก เดี๋ยวมันจะแห้งเชื่อใจ พอปลาลงไปปุ๊บมันก็จะดูดน้ำมัน
นี่นะครับ
ไฟแรงไป
เฮ้ยเอางี้แหละแรงๆเลยสุกเร็ว
พอก่อน
นี่มันเยอะไปไหมน้ำมันอ่ะนวดน้ำมันเยอะไปไหมเนี่ย
เยอะเดี๋ยวนี่มันแห้ง
นะ ใส่เลย ปรุงรส น้ำปลาชูรส ใส่ชูรสลงไปนะครับผงเพิ่มความอร่อยนี่เพิ่มความอร่อย
ไม่ดีนะ
ใส่รสดีไปด้วยนะครับ อันนี้ ไม่รู้รสหมูแต่เราใส่ปลา <laughs> น้ำปลา
ไปแน่
เห็นไหมเนี่ย ได้ครับ เค็มมากกินมากเค็มน้อยกินน้อยครับ ใส่น้ำตาลครับ นั่นแหละ แล้วใส่กระชายลงไป สมุนไพรโดบ โสมพันเป็นโสมสมุนไพร กระชาย นี่ลูกโดดของเราคือ ไทย อ่อน
เนี่ยให้มันหายหมดเลย
ใส่เลยเทพร้อมกันเลย ใส่มะกรูดนะครับนี่เพิ่มความหอมกับผัดฉ่าของเรา แล้วก็หัวละพา ใบหัวละพาใบหัวละพา เรายก สวนสมุนไพรเอาไว้ เสร็จแล้วนะครับ นี่ผัดฉ่าปลาดุกครับ หอมหวนชวนกินมาก
เป็นเหนียว เหนียว
อ่านแล้ว
น่ากินมาก
โอเคมาลองกิน ผัดฉ่าฝีมือพ่อครัว พิเชษ กูหัดเมียเชษปรุง <laughs> มันบอกไว้ปรุง
สุดท้ายเราก็ต้องปรุง
กระชายอ่ะ กระชาย
นี่ครับเด็ดมากครับ
ฝีมือไม่ตก
ได้
เสียเปรียบเขาที่ซ่อมนะ หมุนอยู่นั่นเองไง
ดูหัวที่ซ่อม
พริกไทยพริกไทยพริกไทย
โอ้โห ยังพริกไทยเหรอ
นี่ใครลูกโดดแล้ว ฉุนแบบเผ็ดร้อนอ่ะ
พริกไทยหน่อย
ชาเยอะๆ ชาหน่อย
ปลาดุกผัดฉ่าครับ
มันหลังว่ามีไฟมาติดตรงนี้สักหน่อยฮะมันจะส่องมาสว่างเห็นหน้า
ถ้ามีพัดลมก็ดีใหญ่เลยนะ
มีพัดลมเนี่ยแต่ไม่เสียเปล่า
เผ็ดร้อน ไม่ใจ
เผ็ดไงต่อ เผ็ดเหรอ ว่าไม่ค่อยเผ็ดนะเผ็ดต้องมาเผ็ดไม่เผ็ด
เรื่อง
กินในเมื่อวานร้อนเผ็ดมากวันนี้ที่หายแม่งตดน้ำร้อนจะหาย โอ้โห พูดคำหยาบ
พูดเป็นได้
มันร้อนเผ็ดจริงๆอ่ะ มันแบบกินพริกไปแล้วใช่ป่ะแล้วไปเจอความร้อนไงไอ้พริกเฉยๆไม่เผ็ดแล้ว
มัน
เราไปเจอไอ้ร้อนอ่ะโอ้โห
ความร้อนมันอยู่ในหัวหอมเนาะต้มเสร็จใหม่ๆปุ๊บ
ทดเลยหัวหอมกัดเลย
เล่นเลย จะเหลือไหม
สักคำ โตๆ สักคำหนึ่ง
กระชายกระชาย
พริกไทย สองปั้น โอเค ว่า